มาทุ่งนานะคะ มาเจอกันที่ทุ่งนา
โอ้ โตได้แท้
ดู
ทำไมเป็นแบบนั้น
เราต้องดูแมคโครขึ้นรถ
เห็นไหมบอกแล้วเขาไม่กลับเขาไม่กลับ
อะไรเขาไม่กลับ
รถแมคโครไม่กลับ
กราบนั่นไงเขากำลังจะขึ้นน่ะ นางบอกว่าจิมมี่นางเห็นแมคโครนางบอกว่าแมคโครยังไม่กลับแต่รถมารับแล้วนะจ๊ะ รถมารับแล้วจ้าเด็กน้อยมาทุ่งนานั่งไงนั่งไงนั่งไง
อ้าว น้องพิมพ์เอาเลน น้องพิมพ์ตัว น้องพิมพ์หล่อน้องพิมพ์
มาทุ่งนาลมเย็นเย็น
ว้าวพิมพ์
มาเจอแมคโครอยู่ ทุ่งนาพอดี
ว้าวถึงไหน
ดู นั่นไงนั่นไงนั่นไง เดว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 มาดินแนวแนว
มีตาวะเนี่ย
แมคโครจะขึ้นรถกลับบ้านนะคะ เขามาขุดหนองที่ไหนไม่รู้ บ้านดูมั้ง
คุณน้องเสร็จแล้วเหรอ
ของบ้านดูมั้ง จ้ะอันนี้ขุดหนองเสร็จแล้วเนี่ย
เรามาช้าเหรอ
เรามาซ้าเกินไป โอ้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 
อ๋อ คุณเขาคุณ
ดูสัตว์เบิ้งสัตว์เด็ดเบิ้งสัตว์เด็ดพี่น้อง เบิ้งสัตว์เด็ดแมคโครเธอจะขึ้นรถ
อ้าว
นี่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 นั่นไง สัตว์เด็ดของนาง
นี่คันเขียวอ่ะ
ให้เบิ้งแมคโครด้วยจ้าเบิ้งแมคโครก่อน น้องพิมพ์มาพอแมคโครพอดี
แม่พาบอกว่าให้ขี่รถเร็วๆไหม
เตะ
เอาอย่างงง
เอาจึ๊กจึ๊กจึ๊กนั่นไง อ้าว เดินงับเดินงับแล้วพี่น้องเดินงับเดินงับแล้วเดินงับเดินงับแล้ว นี่ เฮ้ยกล้อแล้วพี่น้องยกล้อแล้ว
แล้ว
เอาพี่พิมพ์บอกที่ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว <laughs> ดูคนขับแมคโคร เอ้ยดูคนขับ รถอ้าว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 วื้อชัว อ้าวขึ้น อ้าวชึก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 อันนี้คือการวิธีการรถแมคโครขึ้นรถเข็นนะคะ สุดยอดเลยว่ะ เก่ง เก่งอีหลีเด้เนาะพี่น้องเนาะเก่งอีหลีเด้นี่รถนี่ มึงดูมึงดูเก่งขนาดเลย สอดเด็ดสอดเด็ด ถอยตูดไปตูดไปถอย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 ไป เงี้ยว แล้วนางก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย จึง
พี่หัวแบบนี้ แม่หาพี่หัวแบบนั้น
แท้เอาก็เห็นว่าแบบนั้นเหรอลูก ก็คือเขาต้องเอาอันนี้ไว้วะ ไปแล้ว เรียบร้อย เก่งมากเก่งมาก สุดยอดเลยจ้าสุดยอดเลย นี่
เอาลงอย่างอ่ะ
เอาก็เอารถแมคโครขึ้นเรียบร้อยแล้วดิ นั่น
ลงอย่างอ่ะ
มึงเขาจะไปแล้ว
ไปใส่
จะไปหรือยัง
ไปบ้านเราแต่
จ้ะมันจะไปบ้านแล้ว เถอะเด้อ
คนนี้ก็ไปบ้าน
ไปนั่นดิ นั่นนั่นไปแล้ว แมคโครไปแล้วจ้า บ๊ายบาย บายจ้าบ๊ายบาย ไปแล้วแมคโครไปแล้วนะจ้า
เอาแล้วคันนี้ทั่วไป
ไปตอนนี้เราไปดูคอกกัน อันนี้ไปเบิ่งน้องน้ำด้วยนี่
เขาไหลลงรถอ่ะ เขาไหลเอารถไปลงน้ำอ่ะ ดาวรถทั้งนี้แหละ ระเบิดตุ่มแล้วเขา
อ้าวกับครูผู้ใดน่ะ
โอ้
กับครูผู้ใด กอไก่กอไก่ แมคโครไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้น้องทีมจะไปดู
เขาจะไม่จับ
ห้องน้ำพ่อใหญ่ไร
เขาจะไม่จับจระเข้ออกเด็ก
อันนี้เรากำลังจะไปดูห้องน้ำพ่อใหญ่ไร
น้องไหนเราพิมพ์ไปนอนอยู่ใส่ นอนไม่หลับหลับไม่หลับดิ นอนอยู่บ้านดิ
นั่นไง
อ้าวโอ่ของใครเนี่ย
โอ้ของใครไม่รู้
โอ่ของหนูเหรอ
ใช่ ไปลงไป
ไปดูหนูกันไหม
ไป ไม่ไปดูหมูดอกลูกไปดูห้องน้ำพ่อใหญ่ไรนั่น
อะไรแล้วไปดูล่ะ
ฮะ
ต้นอะไร
นู่นไงนี่มาทางนี้ เสียงผู้ใดเนี่ยเอา เสียงผู้ใดได้ยินบ่ เสียงไผ เอาไม่งี้กุหลาบไปใส่วะ ฮะ
เอาอยู่นี่อัง อยู่หลังนะหัน
สวมดี
วันที่ วัน
ให้อะไรทำห้องน้ำ
สวนอีกแล้ว
เสื่อมอีกแล้ว
ที่ทำสวนแหละ
ให้อะไรทำห้องน้ำอ๋อข้างหลังคือจงหูจงปองไว้ นั่น
ตั้งเห็ดตั้งแตงนี่ล่ะ
ห้อง
อ้าว ก็จองกูอย่าง
อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำ โอ้ข้างหน้าเยืนน้อยพวก
ร้อนนี่ใช่ไหม
ประตูต้องเอาประตูสังกะสีแล้ว ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำพ่อใหญ่ไรอันนี้เฮียนน้อย
พ่อก็ขี่ไม่เห็นรถแม่โค
เฮียนน้อยเฮียนน้อย อันนี้เฮียนน้อยพ่อใหญ่ไร อันนั้นห้องน้ำ ห้องน้ำทำเสร็จแล้ว
มันต้องสูงสูงแม่พ่อ
เออต้องสูงสูง
อีเด็กเอ้ย
หุ่นหัวย้ายกุหลาบ นี่
เอ้ยหลังกระแตก
เห็ดสะพานลงนี่
สะพานอย่าง
เห็ดสะพานลงไปอาบน้ำ
ต้องไปอาบน้ำอย่าง
เอ้า
ไม่ใช่เราเคเด็ก
มีจระเข้แต่
ตัวเล็กเค
ห้องน้ำเสร็จแล้ว กระท่อมน้อยก็เสร็จแล้ว คอกหมูเสร็จแล้ว
นี่นะ อันนี้นะตั้ง
เออ
บ้าน
อย่ามาเอ้ยอย่าไปมามามา มาล่ะมา
ลูกผิวอะไรกิน
พุ่นพ่อใหญ่มาแล้วหุ่นพ่อใหญ่เอาหัวอาหารมาให้ปลาติน โอ้เมียนไหนแบบนี้ อย่าไปมันมีตะปูป่ะนั่นเมีย
เอาดินมาใส่ยังหยัง เอาดินมาใส่ยังอ่ะ
สมปูน
ของปูหยัง
ปูนเตี้ย
กอไก่เอาพ่อใหญ่เอาเตียงไปไว้ใส่ ฮะ เตียงพ่อใหญ่อยู่ใส่พิมพ์
เรียงอะไร
พ่อใหญ่เอาเตียงน้อยไปไว้ใส่
เรียงอะไรไม่ใช่
อู้ยลมเย็นดีสบาย นี่น้องน้ำปู อู้เห็ดตะปู มึงฟักแว่นพุ่น
เนี่ยค่ะน้องเพื่อนเห็นเห็ดตะปู
เห็ดตะปูจ้า
เขาไปเก็บกินกันบ่
เบื่อกินบ่ได้
กินได้หรอ
กินบ่ได้เหรอเห็ดตะปู
กิน
พุ่นพุ่นเนาะไปเบิ่งพุ่นปะ
ไอเห็ดตะปูสุกก่อน
จ้ะ
บอกว่าขาวขาว
แน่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 ไม่สีทับขา
นะคะ
กอไก่กอกา
ร้านหู
บ่ได้ ห้อยรถอีหยังนี่พิมพ์
ที่เอาเขามาใส่อ่ะ
รอยรถอะไรเนี่ย
ที่อยากเอาเขามาใส่
พ่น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 
ลงไปใส่ ลงไปนานเลย
ว่าอย่างไรลงได้เราลงไม่ได้เราลงไปไม่ได้
ลงไปไม่ได้
ลงไปตักเอาน้ำ
ลงไปตักน้ำไหม
ตักเอาน้ำมาทำห้องน้ำให้เสร็จ
ได้ พออย่างดำดำอ่ะ พอตั้งอย่างดำดำ ตั้งอย่างดำดำ
ขี่ไข่น้ำกันวะนั่น
ขอบ้างดิ
โอ้ยน้ำน้องพิมพ์
มันคือเขียวเขียว
เขียวเขียวตัวนี้พุ่นพุ่นไปเบิ้งไม่งี้กุหลาบพุ่น
หน้าเขียวเขียว
เบิ้งนกเจ้ามันเลี้ยงบักตุ๊กเท่งพุ่น พุ่นน่ะ
เจ้าเลี้ยงลูกเท่ง
นกเจ้าเลี้ยงไอ้ตุ๊กเท่งโอ้บ่งวงดกอยู่เติบอยู่ต้นน่ะ
หนังม่วงมันเป็นหนังม่วงบักม่วงมันอยู่เด้
มันไป
สองมันแล้วก็ ยังเป็นหน่วยหน่วยใหญ่ๆแล้วก็หลายหลาย
เป็นหน่วยใหญ่ๆแล้วก็หลายหลายพร้อมติ
มันแล้วจะว่ากินได้ ของอนุบาลหนึ่งเด้
ของอนุบาลหนึ่ง แม่นอยู่บ่มาเบิ่งดูว่าของอนุบาลหนึ่งมาเบิ่งดู
โตเขา
พุ่นแม่นเสียงย้ายกุหลาบเพราะเว้าแว่แว่อยู่
บ่แม่น รถ ม่วง ม่วงแต่พี่ไม่เห็นผู้ใดมัด นั่นน่ะ
ไข่มดแดง
แดง
เออมดแดง
ผู้ใดมัด ใครผู้ใดมัด ผู้ใดมัดบักม่วงอ่ะ
บ่ได้มาดอกลูกมันจุ่มกันเองมันดก จ้ะ
น้องพี่อยากเลย
พุ่นน่ะมักตะกบอ่ะเห็นบ่
ผู้ใส่
นี่เลย Channel
แม่ค่ะ
ฮะ
แม่ค่ะ
หืม
เอามันมีก้อน ไม่ก็เยอะสุดแล้ว
อืม
อุ้ยบอกม่วงใสอ่ะ
นี่บอกม่วงก็ได้
ที่ใสที่ใส
พุ่นเดบอกม่วงพุ่นเดเป็นป้มเนี่ย
โอ้ ดีดีดี ม่วงแม่พาหมักม่วงมันหรือยังอ่ะ
แม่บีมาพอดีบอกม่วงมัน
เจ๊ มันยังมามันเจ๊
จ้ะ
ลงไปฝุ่น
บ่ลงไปดอกหมดคันหลาย
ครับสิ
หมดคันก้อย เอาบักตุ๊บเท่งไปใส่ละ
โอเค เอา เดี๋ยวตา เดี๋ยวตาผิด
ตุ๊บเท่งไปใส่เนาะตุ๊บเท่ง
อะไร อะไร แม่พาเจอแล้วนี่
ม่วงสุกเหรอ
ดอกม่วงยังอ่ะ แม่พาเจอแล้ว ยังอ่ะ ยังอ่ะ ไม่คิดเองด้วย
ไมยราบ
ไม่ละ
มันมีน้ำลูกมดแดงถอยออกมา
จริงอ่ะมดแดงว่างเหรอ
ใช่
เราเล่นไม่ได้ทำไม
ไปเราไปเก็บมะขามแปรไป
นี่ไง
พี่มะขามแปรพี่
มันมีหนามนะ
มีน้ำไม่กลัวหรอกแม่ไม่กลัวน้ำหรอก เพราะแม่โตแล้ว น้องพีมยังไม่โต กลัวน้ำ
ร้องไห้กับแม่ภาพ วันนี้ร้องไห้กับแม่แม่โตแล้วน้องโตไง
<laughs> เอ้ามันไงกุหลาบไปใส่วะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเด็กน้อย
เอาจระเข้มา
เอ้ยมะม่วงอะไรไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เขา เอาแม่
ปลาลูกคอกปลาลูกคอก
เอาลูกคอเนี่ย แม่ค่ะเขาค่อย มากินร้านแล้วเจ๊
นี่มะขามเทศพี่น้อง
แม่ค่ะเขาป้อนฮิปโปเลยเจ๊
นี่แมน
ที่ใส่ฮิปโป
นี่
ฮิปโปกัดคนมั้ง
กัด
นี่ไงบักขามเป
ไหน
นี่ไง อันนี้ต้นไหนเนี่ย อันนู้นต้นอะไรอ่ะ
ไหน
นู้นต้นอะไรอ่ะ
ต้นพุทรา
ต้นพุทรา แม่อันนี้ไม่ใช่ต้นมะขามแปรนะ
อันนี้เขาเรียกมะขามเทศนะมะขามเทศ นี่มะขามเทศ
มะขามเทศก็
นี่มะขามเทศ
มะขามเทศเขาก็เอิ้นว่าพูดไทย
มะขาม ภาษาลาวบักขามแปร
ภาษาลาวมะขามแปร
ใช่แล้ว
ภาษาไทยมะขามเทศ
ขามเทศใช่ภาษาไทยบักขามเทศ
ภาษาลาว
ภาษาลาวบักขามแปร
ขามแปร บ่มีสีตุ่ม
น้องพิมพ์
ภาษาไทยก็พูดว่าไทย
ภาษาไทยก็บอกว่ามะขามเทศ
มะขามเทศภาษาลาวก็พูดว่ามะขามแปร
มันมีอีกไหม
นะคะ
เอาถึงไหมเนี่ย
ถ้าคุยว่าแตงโมแล้วมันก็เป็นอย่าง
โอ้โหพี่น้องพี่น้องล้ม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 แรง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  แรง
ในภาพมีบ่มีหมด
ฮะ
มีบ่มีหมดเลย
ไม่มีจ้ะ
อันนี้ต้นอย่าง
อันนี้ต้นตาลลูก
ต้นตาลแล้วมีนกไหม
ต้นตาลยังไม่โตก็ยังไม่มีถ้าโตแล้วก็มีนก
มีนกเหรอที่ไหนอ่ะ
มะขามเทศหมดแล้วจ้า
มะขามเทศหมดแล้ว
มีไหมเอ่ย
มีไหมเอ่ย
หาดูสิคะ
ไม่มีลุง อยู่ใกล้ๆน้ำจ้า
อยู่ใกล้ๆน้ำจ้า มีไหมไมยราบอ่ะ มีไมยราบนะ
ต้นไม่ล่ะ
มีไหม มีเหรอ
แล้วค่ะมันมีต้นหลายอ่ะ
มีตั้งหลายเหรอ
ใช่อุ้ยอันนี้ด้วย
อืม
ไม่มีหนามอ่ะ เอาออกได้จริง นี่ทำไมไม่มีหนาม เอาไหม เอาแล้วต้องเก็บต้อง มีลาบเยอะจัง แม่ แล้วพี่สงสารนี่เราอ่อนยังลูกหนัง แล้วค่ะสงสารนี่ลามอ่ะ
สงสารไมยราบทำไมลูก
ก็มันอยู่ข้างนอกไง
มันจะอยู่ได้ไงลูก
อยากไปเบิ้งโถส้วม
เอ้ยไปดูทำไมโถส้วม
เบิ้งโถ
ไกลเลยนะเนี่ยกลับบ้านก่อนนะ
กลับบ้านดีกว่า เราไปขี่รถไง
ก็ไปขี่รถไง นู่นพ่อใหญ่สุมไฟแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปถามดิพ่อใหญ่กิ้ง
อืม
ไปละ
ภาษาไทยข้างในสองไทย
อืม
ภาษาลาวข้างในจริง
<laughs> ไม่ใช่ ภาษาไทยอ่ะพ่อใหญ่สุมไฟ พ่อใหญ่เผาไฟ เผาขยะ ภาษาลาวอ่ะสุมไฟ
ภาษาลาว
ภาษาไทยเผาขยะ
ขยะ ภาษาลาว
ภาษาลาวสุมไฟ
สุมไฟ
สุมขยะ
สุมขยะ
อืม อยากไปเบิ่งเจ้าของน้ำพี่น้อง
หน้าหนู หน้าหนู พ่อแม่น้ำเปล่า แม่น้ำเปล่า แม่พ่อบ่แม่น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
บ่แม่น้ำกินเตะ
พุ่นเดี๋ยวน้ำกินได้หิวน้ำแต่ พุ่นก็กินน้ำพอไรพุ่น
แม่ครับ
หืม
โอ้ยจระเข้เขาเพียงไม่เห็นจระเข้
จระเข้ไหน
เขายังบ่พอจระเข้เตะ
ยัง
ยังเตะ
ก็อย่างนั้นมากินเล็กหน่อย
เตะ มีแต่ปล่อย
อืม
มีแต่ปล่อยอันปลาติ
จ้ะ
ปลาอะไรหาอะไรกินติ
จ้ะ
อย่าง กระโดดไม่กินได้
อืม มันจิล่มหรอก อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปห้องน้ำแคบๆนึง
เอาลูกเอาฮ้อนพอใจหาแล้วออก
ออกมาออกมา ออกมาเร็วๆออกมาออกมา
ออกได้ นะภาพ
หืม
ฮ้อน
คืนไปมันกี่มื่นตกเราลงหันแล้ว
อ๋อ หนูพิมพ์อย่างดีๆอยู่ หนูพิมพ์ขึ้น อันนี้ลูก เห็นว่าเหยียบได้เลย เกิดน้ำพิมพ์เหยียบได้เกิบเกิบเกิบ เกิบเกิบเกิบอาครับแปะก็ตาครับ ยิ้มเรียนอะไรภาษาแรง หาแรงของวันเลยไม่ได้ใส่เกิบ
สำหรับคลิปนี้กับพ่อจำนีกันเลยค่ะ เอาความตื่นความซนของเด็กหน่อยมาให้เบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคริปนั้นด้วยค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อยากเลี้ยวโคตรวะ
ขอโทษ